นี้จะพาไปย้อนรำลึกถึงบทเพลงเก่าๆนะคะ ก็บอกว่าเก่าแล้วนานมากนะคะ
โอ้โห
แต่ส่วนว่าจะเก่าแล้วก็นานขนาดเดี๋ยวให้ไปฟังเสียงก่อนอย่าเพิ่งแซวอย่าเพิ่งแซว
เหมาะ
ฟังเพลงก่อน
ค่ะฟังเพลงก่อนค่ะ รู้สึกคุ้นๆไหมฮะ
คุณครับ
เมื่อกี้คือมีเสียงร้องป่ะคะ
ใช่ค่ะเป็นบทเพลงนะคะ
ร้องแปลกเนาะ
แต่ว่าหลายๆ คนบอกว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแท้จริงแล้วนะคะ
ค่ะ
เป็นบทเพลงที่ชาวไทยเนี่ยคุ้นเคยด้วยจิตวิญญาณเป็นอย่างดี นั่นก็คือเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ได้รับฟังไปนั้นนะคะ
ครับ
เป็นแบบที่ได้รับการอัดลงเสียงปาเต๊ะหรือว่าแผ่นเสียงรุ่นเก่าของประเทศฝรั่งเศสนะคะ บทเพลงนี้ค่ะมีการอัดเสียงขึ้นในปีพุทธศักราช 2450 นะคะ ซึ่งก็ตรงกับสมัยของพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 เนื้อเพลงนั้นเป็นแบบโบราณ และบรรเลงทำนองโดยวงดนตรีไทยนะคะ ซึ่งก็มีเพียงแผ่นเดียวในโลกเท่านั้น และการที่เราได้มีโอกาสรับฟังในครั้งนี้นะคะ ก็เนื่องจากการที่หลายหน่วยงานค่ะ ที่ทำงานด้านอนุรักษ์โสตทัศน์ได้ร่วมกันจัดงานวันมรดกโสตทัศน์แห่งประเทศไทยครั้งที่ 2 ขึ้น ในวันเสาร์ที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ในชื่องานที่ว่าเทิดไท้องค์ราชันส่งบันทึกความทรงจำบนแผ่นฟิล์มค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นโครงการอนุรักษ์ภาพยนตร์ และภาพนิ่งส่วนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 นะคะ นอกจากนี้ค่ะนี่อยากจะให้เห็นภาพนี้นะคะ เป็นภาพเป็นฉายเป็นภาพยนตร์ส่วนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศฟิลิปปินส์อย่างเป็นทางการ ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 นะคะ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากประธานสมาคม อนุรักษ์สื่อโสตทัศน์แห่งเอเชียแปซิฟิก ในการเอื้อเฟื้อภาพประวัติศาสตร์ ให้ชาวไทยนั้นได้ชื่นชมในพระบารมีของทั้งสองพระองค์นะคะ ซึ่งก็เป็นภาพที่สำนักข่าว PIA ของฟิลิปปินส์ในขณะนั้น
ค่ะ
ได้ทำการบันทึกไว้ค่ะ
อืมครับ
เป็นภาพเก่ามากๆเลยนะคะ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เมื่อวันเสาร์ที่
ค่ะ
27 ที่ผ่านมาไปทำข่าวนี้กันมานะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับมา